ต้นปีแบบนี้เนี่ยนะคะก็จะมีผลสำรวจของวงการบันเทิงเยอะแยะมากมายเลยนะคะจากหลายสำนักเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะGossip บันเทิง 5 นะคะก็ได้รวบรวมแล้วก็สรุปนะคะว่าเขาบอกว่าคนไหนที่เป็นดาราดาวรุ่งชายดาราดาวรุ่งหญิงนะคะสุดยอดที่ดังข้ามปีและดาราคนไหนบ้างนะคะที่ถูกมาว่าเป็นดาราขาลงประจำปีกระต่ายดุที่ผ่านมานั่นเองค่ะเรามาเริ่มต้นกันที่หนุ่มฮอตคนนี้เลยดีกว่านะคะดาราดาวรุ่งชายที่ต้องบอกว่าดังข้ามปีเลยค่ะกับหนุ่มคนนี้แบรี่ Nadech Kukimiya ค่ะ มาถึงหนุ่มคนแรกของเรากันเลยดีกว่าก็คือหนุ่มแบรี่ Nadech Kukimiya ก็เมื่อปีที่แล้วไม่ว่าจะเปิดทีวีไปไหนที่ไหนก็เจอหน้าหนุ่มคนนี้ทุกช่องหรือว่าจะเดินไปทางไหนก็จะเจอแต่หนุ่มคนนี้ตามป้ายโฆษณาตลอดแถมยังเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโฆษณามากกว่า30ตัวแล้วปีนี้หนุ่ม Nadech เห็นว่าจะยังมีละครในปีนี้อีกด้วยแถมจะต้องประกบคู่กับสาวฮอตแห่งปีก็สาวยาย่าที่แฟนๆทั้งประเทศลุ้นให้คู่นี้เป็นคู่รักกันนอกจอจริงเราก็แอบลุ้นด้วยเหมือนกันนะคะยังไงก็ขอให้ได้เป็นแฟนกันแล้วกันค่ะ